สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชานะดูดวงบาย Boopaya วันนี้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีตุลในช่วงของเดือนมิถุนายน 2564 นี้ เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของโหราศาสตร์ไทยและการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับ ใครที่ต้องการติดต่อดูดวงกับช่อง Boopaya สามารถดูรายการติดต่อได้ที่ description นะครับ จะแปะลิงก์แล้วก็กรอกข้อมูลทั้งหมดไว้ที่ด้านล่าง แล้วก็จะแปะไว้ที่หน้าจอให้ด้วยนะครับ หรือแอดไลน์มาที่ Boopaya59 นะครับ เรามาดูอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้กันนะครับ แต่เรามาดูแผนผังในเรื่องของการย้ายดวงดาวในช่วงเดือนมิถุนายน64 กันก่อน จะมีดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศี สามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายให้ฟังได้เลยนะครับ เรามาดูอิทธิพลของอาณาเขตชาวตุลลัคนาตุลจะมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีดาวประจำตัวของคุณคือดาวศุกร์เลข 6 ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะนะครับ ก็อยู่กับดาวอังคารด้วยในช่วงแรกก็อาจจะได้ลักษณะของการได้รับการสนับสนุนที่ดี มีโอกาสที่คุณนั้นจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือหนุนนำให้กับดวงชะตาของตัวคุณเองในทิศทางที่ดี และมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภนะครับ ในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของการเจริญเติบโตความงอกงามนะครับ ในเรื่องของการงานกรรมอาชีพต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จที่ดี คาดหวังสิ่งใดทำสิ่งใดก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้โดยภาพรวมนะครับ ก็แสดงว่ากำลังมีแนวโน้มทิศทางที่ดี อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับ ก็คือดาวประจำตัวจะอยู่ที่ราศีเมถุน จะอยู่ประมาณช่วงเวลาวันที่1ถึง25 มิถุนายน แล้วดาวศุกร์ก็จะเลื่อนลงมาที่ราศีกรกฎ เป็นตำแหน่งกัมมะก็คือกลางฟ้า เป็นตำแหน่งราชาโชคนะครับ ก็หมายความว่าตัวตนก็จะมีในเรื่องของเสน่ห์เมตตามากขึ้น มีคนคอยยอมรับนับถือกับตัวเราเองมากขึ้น เพราะอยู่ในเรือนส่วนรวมเรือนกลางฟ้านะครับ คือในเรื่องของสิ่งต่างๆ ก็จะได้รับการผลักดันที่ในทิศทางที่ดีเกิดขึ้น อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับ โคจรอยู่ในราศี กรกฎเป็นราชาโชคแล้วมีนัยสัมพันธ์เล็งกันกับดาวเสาร์ แล้วก็ร่วมกับดาวอังคารด้วยเป็นคู่มิตรกันก่อนนะครับ เอาคู่มิตรก่อนเนาะ ก็แปลว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมที่ดี มีในเรื่องของคนเมตตา คนคอยช่วยเหลือ มีในเรื่องของ คนมานับหน้าถือตากับเรามากขึ้น แต่นัยสัมพันธ์คือดาวศุกร์และดาวอังคารจะเล็งกับดาวเสาร์ เป็นคู่ศัตรู ศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูเป็นเสี้ยนศัตรูกัน นั่นหมายความว่าคุณต้องระมัดระวังมากๆเลยในเรื่องของการทำงานในองค์กรในบริษัทต่างๆ ก็จะเกิดปัญหาความขัดแย้งกับคนในองค์กรเกิดขึ้น ความขัดแย้งนี้ก็เป็นในลักษณะของความหมั่นไส้ริษยากัน ความไม่เข้าใจกันนะครับ และมีดาวอังคารด้วย อังคารเสาร์เนี่ยเป็นลักษณะของความทุกข์ใจ เครียดวิตกกังวลกับในเรื่องของการงาน เราก็จะได้รับในผลที่ดีอยู่แล้วแต่เพียงแต่เราก็จะมีในเรื่องของความกดดันความเครียดความวิตกความกังวลต่างๆอะไรแบบนี้เข้ามาเจือปนกับในเรื่องของการงานของตัวเราเองด้วยเช่นกันเพราะมันถูกดาวประจำตัวโดยตรงเลยนะครับเราก็จะเหมือนกับว่าทำอะไรก็จะมีคนขัดเราไปหมดเลยนะครับหรือทำอะไรก็ไม่ค่อยถูกใจคนอื่นอะไรประมาณนี้มีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบางคนอาจจะต้องแบบค่อนข้างแบบรุนแรงได้ด้วยเลยเช่นกันนะครับเพราะว่าอังคารกับเสาร์เนี่ยเป็นลักษณะของการที่แตกหักกันได้ดังนั้นเนี่ยการงานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยนะครับแต่โดยรวมก็ยังมีเมตตามีคนคอยช่วยเหลืออยู่ในเรื่องของการงานมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียอาจจะมีคนหมั่นไส้คนไม่พอใจเราอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแตกรายละเอียดในเรื่องของการงานกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับการทำงานเนี่ยคุณมีโอกาสในเรื่องของการได้ชื่อเสียงได้เกียรติยศได้คน เหมือนกับนับหน้าถือตาอย่างที่บอกไปแล้วมีความสำเร็จมีในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือที่ดีนะครับแล้วก็มีในเรื่องของความสุขกับในเรื่องของการทำงานดีแหละช่วงแรกพอช่วงหลังมาแล้วเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเล็งดาวเสาร์เนี่ยมันจะมีความทุกข์ใจเข้ามาหรือความอึดอัดใจเข้ามาหรือทำงานไปแล้วก็อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเราคิดอย่างเขาคิดอย่างเหมือนกับความขัดแย้งไม่ตรงกันในเรื่องของการงานอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พยายามอย่าวู่วามในเรื่องของการกระทำเนื่องจากอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวปัตตนินะครับแล้วก็เดินการเงินด้วยโคจรเป็นเน็ตอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยมันหมายถึงในลักษณะของการที่ทำอะไรแล้วมันจะต้องเหมือนกับมีในเรื่องของสิ่งต่างๆนั้นน้อยถอยลงไปนะครับแล้วไม่ควรใช้อารมณ์กับการคิดการตัดสินใจนะครับพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปเราสามารถที่จะมีชาวปัญญามีในเรื่องของความคิดในเรื่องของสติปัญญาที่ดีและสามารถแก้ไขปัญหาที่ดีได้เนื่องจากอิทธิพลของชาวตุลจะมีดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในราศีภพเรือนปุตตะ เป็นราชเกณฑ์ ราชเกณฑ์หมายถึงในเรื่องของคนที่มีปัญญาในเรื่องของความองค์ความรู้ต่างๆการที่เราสามารถที่จะมีในเรื่องของความรู้นำมาต่อยอดนำมาพัฒนาในเรื่องของการงานที่ดีได้นะครับหรือมีในเรื่องของจินตนาการความคิดต่างๆนั้นประสบความสำเร็จที่ดีนะอะไรประมาณนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้แต่คุณระมัดระวังการมีปัญหากับบุตรบริวารคนรอบข้างนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีนั้นมาอยู่ในตำแหน่งปุตตะราชเกณฑ์ก็จริงนะแต่มันมาพ่วงเรือนอริด้วยหมายความว่าคุณต้องไปแบกรับช่วยเหลือปัญหากับ เขาเรียกว่าลูกน้องนะครับของเราเองประมาณนี้ถ้าเกิดใครเป็นคนใหญ่คนโตก็จะมีลูกน้องที่อาจจะแบบมีปัญหาที่เราต้องไปแก้ไขปัญหาให้กับเขาอะไรประมาณนี้นะครับแต่ดาวพฤหัสบดีนั้นได้กระแสสัมพันธ์จากดาวคู่มิตรคือดาวอาทิตย์ในช่วงประมาณ 1-15 มิถุนายน ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรือนลาภะด้วย ดังนั้นเนี่ยอริจะนำมาสู่ลาภผลที่ดีกับตัวเรา มีเพื่อนช่วยเหลือเราประมาณนี้ตอบแทนกับตัวเราได้ด้วยเช่นกันนะครับ อย่างน้อยเราก็สามารถที่จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนให้กับตัวเราผ่านพ้นปัญหาและแก้ไขปัญหาไปในทิศทางที่ดีนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้าง อิทธิพลการเงินของชาวตุลก็คือราศีพิจิกครองด้วยดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะ 1-2 มิถุนายน หลังจากนั้นก็จะเลื่อนมาที่ราศีกรกฎนะครับ เป็นตำแหน่งนิจ หมายความว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกัน หรือความไม่เข้าใจกันกับคนทางบ้าน บางทีแล้วเราอาจจะให้แบบญาติพี่น้องยืมเงิน เราจะมีปัญหากับญาติพี่น้องนะครับ อย่าให้ญาติพี่น้องยืมเงินในช่วงเดือนมิถุนายน หรืออย่าให้ เพื่อนยืมเงิน นะครับ หรืออย่าให้ใครยืมเงินเรา เพราะว่าการเงินเราอะมันจะมีปัญหาเกิดขึ้น มีความทุกข์ใจในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น ถามว่าการเงินเราไม่ดีใช่ไหม ก็ไม่ถึงกับไม่ดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แต่มันก็อาจจะแบบมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามา ทำให้เราต้องทุกข์ใจ บางทีนะครับ เราอาจจะมีการเงินที่เยอะ แต่ก็จะมีรายจ่ายเข้ามา มากขึ้นด้วย โดยเฉพาะใครที่กู้เงินในลักษณะของการนำมาสร้างบ้านนะครับ หรือมาผ่อนบ้านแบบนี้ หรือในเรื่องของการกู้เงินซื้อรถเนี้ยจะมีปัญหาเกิดขึ้น และอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการขับ รถขับลาสักนิดหนึ่งสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลนะครับ อาจจะต้องมีโอกาสในเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับ มีโอกาสในเรื่องของการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็พยายามดูแลบำรุงรักษาในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือให้กับ ตัวเราเองด้วยนะครับ เพราะอาจจะเกิดความเสียหาย แล้วก็มีในเรื่องของการเสียตังค์เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะครับ อิทธิพลของความรักของชาวตุลลัคนาตุลนะครับ ก็คือดาวอังคาร ความรักก็คือราศีเมษนะครับ อังคารก็คือดาวเลข 3 โคจรไปอยู่ในราศีเมถุนในช่วง 1-2 มิถุนายน จะอยู่ในตำแหน่งสุภะ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่หลังจากวันที่ 2 ก็จะเลื่อนเข้าสู่ราศีกรกฎ มีนัยสัมพันธ์เล็งมาที่ดาวเสาร์ มุมเล็งเนี่ยนะครับ มันหมายถึงในเรื่องของการประจันหน้ากันเห็นไหมครับ เพราะดาวศุกร์กับดาวเสาร์แล้วก็ดาวอังคารกับดาวเสาร์เล็งกัน เล็งกันคือมุมตรงกันข้ามกันที่ปะทะกัน มันหมายถึงในลักษณะของความแบบมีปัญหาใจกัน บางคนอาจจะจบเลิกลากันได้เลยทีเดียว เนื่องจากอิทธิพลของอังคารเสาร์และมฤตยูทำมุมฉากต่อกัน คำว่ามุมสามเหลี่ยมแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยชาวตุลและลัคนาตุลอาจจะเกิดความพลิกผัน ในเรื่องของคู่ครองคนรักแบบปุบปับฉับพลัน เพราะดาวมฤตยูก็อยู่ในเรือนคู่เล็งลัคนาอยู่แล้วเห็นไหมครับ มันหมายถึงในลักษณะของคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากขึ้นในช่วงเดือนมิถุนาต่อในเรื่องของเดือน กรกฎาด้วยแต่กรกฎาจะมาพูดถึงทีหลังอาจจะมีการจบเลิกลากันมีความทุกข์ใจบางคนอาจจะไม่จบเลิกลากันแต่มีความทุกข์ใจมีความ ระหองระแหงใจกันนะครับมีความแบบซีเรียสจริงจัง ในเรื่องของปัญหามีความกดดันในเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง ครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นครอบครัวของเราก็ได้หรือครอบครัวของแฟนเราก็ได้จะมามีปัญหากับตัวเราเองเกิดขึ้นนะครับประจันหน้ากันเลยแล้วอาจจะทำให้เกิดในเรื่องของความขัดแย้งรุนแรงมีปากมีเสียงมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังให้มากๆเลยสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลด้วยนะครับแล้วในเรื่องของความเป็นอยู่ในครอบครัวก็จะมีปัญหาเพราะดาวศุภะเนี่ยไปตกในเรือนมรณะแล้วกุมกับดาวราหูด้วยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบุตรบริวารมีปัญหาในเรื่องของสัตว์เลี้ยงมีปัญหาในเรื่องของ เจ็บป่วยสัตว์เลี้ยงเจ็บป่วยหรือบุตรเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกันอะไรประมาณนี้ดังนั้นชาวตุลและคณะตุลต้องระมัดระวังตัวให้มากๆนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์เนี่ยอะไรที่มันมีปัญหามีความระแวงมีความสงสัยเกิดขึ้นเราพยายามแบบอย่าเพิ่งดิ้นอย่าเพิ่งแบบร้อนอกร้อนใจอย่าเพิ่งทำอะไรที่มันเกินกว่าในสิ่งที่เราควรจะต้องทำเพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหาจนต้องทะเลาะกันอย่างรุนแรงแล้วเกิดในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็จะลามบานปลายจนทำให้เกิด การเลิกลากันเกิดขึ้นได้นะครับมีเกณฑ์ของการเลิกลาสูงมากๆสำหรับชาวตุลแล้วก็ลัคนาตุลทั้งเดือนมิถุนายนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยบอกไว้แล้วว่าทั้งเดือนมิถุนายนโอกาสของการเลิกสูงเลยก็พยายามอดทนอดกลั้นอย่าใช้อารมณ์พยายามมีสติในการคิดในการตัดสินใจดาวพฤหัสบดีคือดาว ความคิดนะครับสติโคจรอยู่ในเรือนปุตตะคือเป็นราชเกณฑ์แล้วต้องใช้ในเรื่องของสติความคิดปัญญาต่างๆเพื่อตกผลึกในเรื่องของสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างค่อยๆแก้ไขปัญหาเราไม่จำเป็นจะต้องแก้ไขภายในวัน2วันนี้ให้เสร็จหรือในภายในเดือนนี้ให้เสร็จเราอาจจะต้องดูกันในระยะยาวประมาณนั้นนะครับแล้วทุกอย่างก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นพุธอันธพาลวิวาทราหูก็อยู่ในเรือนมรณะด้วยดังนั้นเนี่ยปัญหามันเข้ามาหลายส่วนนะครับแต่ก็มีเรื่องที่ดีอย่างที่บอกไปแล้วเนาะมีโอกาสในเรื่องของบุตรบริวารนั้นมีการสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเราเองบางคนอาจจะแบบมีปัญหาก็สามารถที่จะแบบเรียนรู้ประสบการณ์ในทิศทางที่ดีอะไรแบบนี้ในเรื่องของบุตรบริวารได้เช่นกันนะครับ ก็ค่อนข้างครอบคลุมแล้วนะครับแล้วก็ได้รับความทุกข์ใจกับในเรื่องของบ้านคนในบ้านอะไรประมาณนี้อาจจะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นด้วยก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังประมาณนี้ด้วยเช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ